สวัสดีค่ะ แอลจากสาระดีๆนะคะ วันนี้แอลจะมาแนะนำวิธีการถักสัญลักษณ์โครเชต์ค่ะ โดยอุปกรณ์ก็จะมี ไหมนะคะ กับเข็มถักโครเชต์ค่ะ ซึ่งแอลจะใช้ ของทิวลิปนะคะ จะเป็นเบอร์ 5 กับเบอร์ 6อะค่ะ แต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเป็นตัวงานเนี่ยแอลจะใช้เป็นเบอร์ 4 หรือไม่ก็เบอร์ 5 นี่แหละค่ะที่แอลจะใช้นะคะอ่ะนี้ มาเริ่มถัก ลายแรกกันเลยนะคะ ลายแรกเนี่ย แน่นอนว่าการถักโครเชต์เนี่ย เบื้องต้นเราจะต้องถักโซ่นะคะ ในการจับไหมนะคะ คือ สอดไว้ใต้ของนิ้วก้อยเรานะคะ แล้วก็ไหมหมุนที่นิ้วชี้ของเรา อย่างนี้นะคะ ตามความถนัดเลยค่ะ เพราะว่าการวิธีการจับไหมนั้นคือมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะค่ะ เบื้องต้นนะคะ การถักโซ่ เดี๋ยวแอลจะถักประมาณ 15 โซ่นะคะ คือสำหรับแอลนะคะ แอลจะใช้เข็มนะคะ อยู่ข้างใต้ไหมค่ะ อย่างนี้ แล้วก็ ตวัดเข็มนะคะ คล้องไหม แล้วก็หมุนเข้าตัวเองอะค่ะ แบบนี้ ดูทันไหมคะ เบื้องต้นนะคะ เอาเข็มนะคะ ไว้ใต้ไหม แล้วก็เอาเข็มอะค่ะ เกี่ยวไหม หมุน เข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็จับปมไว้ จับไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหม ลอดห่วง อ่ะ อันนี้คือปม อันนี้เราทำปมไว้นะคะ ไม่ต้องนับอะค่ะ ไม่ต้องนับว่าเป็น โซ่ที่1คือเอาเป็นปมไว้อ่ะ ทีนี้การทำโซ่ อย่างนี้นะคะ เกี่ยวไหม ลอดห่วง อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือ1โซ่ อีกทีนะคะ เกี่ยวไหม ลอดห่วง 2โซ่ เป็น2แล้วนะคะ เกี่ยวไหม ลอดห่วง 3 เกี่ยวไหม ลอดห่วง 4 ไม่ยากใช่ไหมคะ วิธีการทำโซ่ นี้เราได้4แล้วนะคะ เกี่ยวไหม 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อ่ะ ได้เป็น15โซ่นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาถักสัญลักษณ์ต่อไปคือสัญลักษณ์ตัว X นะคะ แอลขอเปลี่ยนเป็นสีนะคะ อีกสีหนึ่งแล้วกันจะได้ดูชัดเจนนะคะ เราก็จะต่อไปเลยนะคะ ต่อด้ายไปเลย แล้วก็ จะถัก X นะคะเริ่มต้นเอาถักโซ่ขึ้นหนึ่งก่อนแล้วกันค่ะแล้วก็มาถัก X นะคะ อย่างนี้ค่ะ แทงเข็มลงในหลักแรกนะคะ ไหมถ้าเป็นปลายไหมแบบนี้นะคะแอลจะทำวิธีการเก็บไหมก็คือ ไปเลยค่ะเก็บไหมโดยการ ใส่ไปด้วยเลยค่ะ เนี่ยค่ะคือ แทงเข็มในหลักแรกแล้วก็เอาปลายไหมอะค่ะนี่วิธีการเก็บไหมของแอลนะคะ แล้วก็ควักไหม นะคะเป็นสอง จะมีสองเส้นอยู่ บนหัวเข็มนะคะแล้วก็เกี่ยวไหม ลอดทั้งสองเลยค่ะลอดสองห่วง นี่ค่ะเป็น 1x ส่วน x ที่2นะคะ แทงลงไปในหลักที่2นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมค่ะ ก็ ลอดผ่าน2ห่วง แถวที่3แทงเข็มลงในหลักที่3ควักไหมเข้ามา เกี่ยวไหมนะคะ ลอด2ห่วง แทงเข็ม ลงไปควักไหมนะคะเกี่ยวไหม ลอดห่วง2ห่วง ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะตัว X นี่ค่ะสัญลักษณ์ X เสร็จแล้วนะคะ สัญลักษณ์ต่อไปเดี๋ยวเรามาถักตัว T นะคะ ตัว T ขึ้นโซ่2นะคะ พลิกงานกลับนะคะ หมุนหัวเข็ม1ครั้ง แทงลงไปในหลักแรกนะคะ เกี่ยวไหม ก็จะมีอยู่3เส้นนะคะ บนเข็มอะค่ะ แล้วก็ เกี่ยวไหม ควักออกทั้ง3เส้นเลยค่ะ เกี่ยวไหมลอดห่วงทั้ง3เส้นเลยนะคะ มาดู อันที่2 2ทีนะคะ หมุนหัวเข็ม1ครั้ง เนี่ยค่ะ แล้วก็แทงลงไปในหลักที่2นี่นะคะ เกี่ยวไหม ดึงเข้ามา3ห่วงนะคะ บนเข็ม แล้วก็เกี่ยวไหม ลอดห่วงทั้ง3ห่วงเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับตัวที รอบนะคะ หมุนหัวเข็ม1ครั้ง แทงไปในหลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมา3เส้นบนหัวเข็ม เกี่ยวไหมลอดห่วง3ห่วง นะคะ หมุนหัวเข็ม1ครั้ง แทงในหลักถัดไป เกี่ยวไหมเข้ามา3เส้น เกี่ยวไหมลอดห่วง ทั้ง3อันนี่ค่ะ ทำให้จบไปเลยนะคะ นี่ค่ะตัว T สัญลักษณ์ T นะคะ ค่ะสัญลักษณ์ต่อไปเป็นสัญลักษณ์ตัว F นะคะ การขึ้น F เนี่ยจะต้องขึ้นโซ่3โซ่นะคะ 1 2 3นะคะ พลิกงานกลับอะค่ะ ก็ หมุนหัวเข็มนะคะ1ครั้ง แล้วก็ ถักลงไปในหลักแรก ก็จะเป็น3เส้นเหมือนกันนะคะ เหมือนกับตัว T ค่ะ แต่ เราจะ ลอดทีละ2ห่วงนะคะ ถ้าเป็น T เนี่ยลอดหมดเลย3ห่วง แต่ถ้าเป็น F เราจะลอดทีละ2ห่วงค่ะ เนี่ยค่ะ เกี่ยวไหม ลอด2ห่วง แล้วก็จะเหลือไว้2ห่วง แล้วก็เกี่ยวไหม ลอดอีก2ห่วง นี่ค่ะ อันนี้คือตัว F นะคะ อีกครั้งนะคะ หมุนเข็ม1รอบนะคะ หมุนเข็มไปคล้องไหม1รอบ แล้วก็ แทงลงในหลักถัดไป ดึงไหมเข้ามา ได้จะมีอยู่บนหัวเข็ม3เส้นนะคะ เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมลอดห่วงทีละ2เนี่ยเป็น 2F แล้วนะคะ หลักที่3 3F และนี่ก็คือสัญลักษณ์ตัว F นะคะ สัญลักษณ์ตัว F เนี่ยจะสูงกว่าสัญลักษณ์ T นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการถัก V และ A นะคะ ในการถัก V และ A เนี่ย เดี๋ยวแอลจะเอาเป็น ถักเป็นตัวก้นหอยแล้วกันนะคะ มันจะได้ดูง่ายค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาถักสัญลักษณ์ V กับ A นะคะ เรามาขึ้นงานเป็นแบบก้นหอยนะคะ วิธีขึ้นของแอลนะคะ ก็เป็นการพันด้าย 3 อันนะคะ นี่ค่ะ เราจะให้ตัวปลายค่ะอยู่ตรงกลาง ก็จับ มาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ควักไหม แล้วก็ เกี่ยวไหมลอดห่วงอย่างเงี้ยค่ะทำปม แล้วก็ถัก X ไป 6x นะคะ ลอด เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงไหมเข้ามา แล้วก็ลอดห่วง แล้วก็นี่ค่ะไหมลอดห่วง 2 ห่วง 1x แล้วนะคะ 2x 3x 4x 5x 6x ในการขึ้นงานแบบก้นหอยนะคะ มันก็จะเหมาะกับงานพวกงานที่เป็นแบบตุ๊กตานะคะ หรืองานทำกระเป๋าก้นกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะ ได้มาแล้วใช่ไหมคะ ก็ดึงค่ะ ดึงให้ถูกเส้นนะคะ ดึงจับเส้นดึง แล้วก็ ดึงอีกที นี่ค่ะ ก็จะติด แล้วก็ปิดงานไปก่อนนะคะ วิธีการปิดงาน การปิดงานก็จะเรียกว่า C นะคะ คือแทง เข้าไปนะคะ มาสองอย่างนี้แล้วก็มาสอง มีสองด้ายอยู่บนหัวเข็มนะคะ แล้วก็ควัก ลอดมาเลยค่ะ เนี่ย อันนี้คือการปิดงาน วิธีการปิดงานที่ว่า เราทำเสร็จแล้วเราปิดงานก็เนี่ยค่ะ เป็นตัว C ไป โอเค ทีนี้มาถักตัว V นะคะ ตัว V ก็คือการถัก X 2 ครั้งในหลักเดียวกัน ง่ายๆนะคะ การถักเรียกว่าการถัก X 2 ครั้งในหลักเดียวกัน ก็ มาดูเลยค่ะ หลักแรกนะคะ เนี่ยค่ะ แทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะ ควักไหมขึ้นมา มี2ห่วงใช่ไหมคะ เกี่ยวไหมลอด2ห่วง เกี่ยวไหมลอดห่วง แล้วก็ แทงเข็ม ในหลักเดียวกัน เกี่ยวไหม เอาไหมลอดห่วงค่ะ นี่ค่ะ คือตัว V อันนี้ก็คือเป็น 1V แล้วนะคะ อีกครั้งนะคะ แทงเข็มลงไปในหลักที่2 เกี่ยวไหมเข้ามา เป็น2เส้นอยู่บนหัวเข็ม เกี่ยวไหมลอดห่วงทั้งสอง เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น 1x นะคะ แล้วถ้าจะเป็นตัว V ก็ลงในหลักเดียวกัน นี่ค่ะ เป็น 2V แล้วค่ะ แอลจะถักไปทั้งหมด 6V นะคะ 2V แล้วนะคะ 3V 4V 5V 6V ค่ะ โอเค นี่ก็จะได้แล้วนะคะ V แล้วก็ ปิดงาน เป็น C ค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วตัว ทีนี้ เราจะถักตัว A นะคะ การขึ้นงาน V เนี่ย ก็คือเหมือนการเพิ่มอะค่ะ เพิ่มความกว้างของตัวชิ้นงานนะคะ ในการถัก V ส่วนในการถัก A A จะเป็นการ รวบชิ้นงานนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงอะค่ะ ก็คือ แทงเข็มลงในหลักแรกนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา อย่างนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็มลงในหลักที่2เกี่ยวไหมขึ้นมา นี่ค่ะ เป็น3แล้วก็ คล้องไหม รวบเข้ามาทีเดียวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะคือการรวบชิ้นงาน นะคะ แล้วถัดไป แทงเข็มหลักถัดไป ไหมเข้ามามี2เส้นนะคะบนหัวเข็ม แล้วก็แทงเข็มในหลักถัดไป มี3เส้นนะคะ แล้วก็ มัดไหม ลอดห่วง3ห่วงเลยค่ะ ไปแทงเข็มในหลัก แรก แทงเข็มในหลักถัดไป ดึงเข็มลอดห่วง แทงเข็มในหลักแรก แทงเข็มลงไปในหลักที่2 เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลักแรก ไปหลักที่สอง นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปิดงาน ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้สัญลักษณ์การถักโครเชต์แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองถักก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ